ส่วน,น,นอีกต้นสนอ,นอนนเราไม่้อาระาห่นจันทร์เนาะนี่ละมือ็ำงานมือทนงานกันมะม่สบายงากันเนาะมังจะที่เาอ,อารามเ,<อ>เดียวเนาะเขาต่อมาโรงงานเนาะโรงงานไปบอกเขาเล็ทงานนะอ่าเพราะว่าไาสาโรงงานเนาะไปโรงงานน่ะเป็่ไเล ไปแบ่งกันกเลยน้าตัวนี้ก็มาหองงานเลเนาะมันก็หกเลย

มันมีการก่อ,อ,นนองงาก,ออก,การเง,งินด้วยัน งานนอานานาะง,ง,งานที่ก่อเหตุเนี่ยอนี้อันนี้เป็นเครื่องอายนี่นี่แรกมันเป,น,เปนนี่นนเนาะสิหลังจากตีแล้วอัดคางแล้วมันจะเ,เป็นสีนี้อลยหลังมานี้เลย่ะตอนต่อมาก,ก็จจะเป็นใสน่ใส่เป็นขอบปากกัมพูชไง นี่ขอบปากมันนี่ครหลังจากใส่ขอบปากก็เริ่แล้วเนาะเอากลับมาใส่พ้าเนี่ยประตูเอาไปใส่เอาขอบประตูใส่ใส่พามันหลังจากใส่พ้าเสร็จไปแล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้นี่นี่ก็ประมาณน,นี่ มาในนักกุ้งนองกงดักนองนะฮือหลังจากนี้แล้วลนี้แลว้ลวก็ใส่ใส่ข้อนหนึ่งใสง่ข้อนสองอะไรกันหลังจนจะมาจุมจ่มสีเนาะฮันจุ่มสีจุม่มวันนี้จุ่มสีอยู่วันนี้หลังาจากจุ่มสีแล้ว อันกลายจะเป็นสีนี้เนาะสีขาวนี่อันนี้พร้อมแล้วพร้อมสูงเนาะหลังจากกิ่งเล้วเขาเกิดมาใส่ถุงเนี่ยเป็นถุงกครงน้อยเคลือ่อนก่อนอันนี้กครง,งใหญ่นีโครงใหญ่อันนี้ค่ะบนซีนกับกครงนู้นและนี่กครงใหญ่อันนี้อยู่มัน ราคาอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบห้าสิบหกสิบบาทแด้วเนี่ยกุงงนะ้งใหญ่ลำกุ้งใหญ่สนัมกลวงน้อยแล้วประมาณสี่สิบกว่าบาทกุ้งน้อยขายราคาสูงงานเหล็กนะเนาะเหล็กนี่มันก็ขายเหล็กโซโลทีมเจ้าเมลทีมเลยอันนี้มันสูงเจ้ามาจากจีนไมน่หรอมาจากจีน ทีนะ่สง่งไอ้ลูกตาเฮือมาเลยกะแต่เฮือมาเลยก็มาขึ้นใส่คู่ตัวเนื้อมาส่งนี่คือโรงงานกราบเจ้านะนี่แกมือมือบริงานสองมือเนาะบริงานสองมือวันวันศุกร์กับวันเสาร์เนาะอันนี้บอกว่าพวกเราเทพื Pal ้น <mam> <'d> <coping> <boom> <grunts> <istan> ีนงานเทพืน้นี่บริงารเทพื้นงานเนาะนี่กันเล็กนหนึ่งมเป็นธรรมดาได้เป็นอันนักห่วยววป,ปิลล้อยกว่ากิโลเออด้นเดนเดหนักนาดสองคนสามคนบริการเดินหยกเนี่ยเบื้องลวดุ่ายหน่งจบเชลงสนิท